ก็เก็บปลาขายปลาได้เงินได้ทองมากก็ซื้อกินซื้อยากจอกจอกแก๊กๆกับหมู่เขามาเล่นน้ำก็ซื้อกินซื้อยาก เขาก็มาอุดหนุนมาเล่นน้ำก็ทั้งที่ละคือหนูเห็นนี่ละ
ค่ะแม่ทุกมื้อนี้เนาะ
มีความสุขก็นี่โตเจ้าของน้ำมันนี่ละอ้อมอ้อมแอมแอมในสวนนี่ละ
ค่ะ
โอ้ยละบุญเอ้ย ละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญเหลือล้นเกิดเป็นคนนี่มันมวน เศรษฐกิจพอเพียงมีความสุขล้วนๆบ่เป็นหนี้ เพิ่นผู้ใดใส่นวลนวลเอ้ย โอ้ยโอ้ยลั่นนา
สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้เจอกันคือเก่ากับผู้จัดการแวะคนสวยค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเมืองการเลี้ยงปลาหมอค่ะพี่น้องโอ้ยสุดยอดแห่งค่ะพิกัดมื้อนี้ค่ะอยู่ที่บ้านโนนสุขสันต์ค่ะตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง คุณน่ะ ยังบ่ทันได้เฮ็ดจังใดอยู่ค่ะแตกซัวเสียซัวเสียค่ะพี่น้อง นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกับคุณยายคุณแม่แป๊ดเนาะค่ะ
ไม่แป๊ดนั่นละ
ค่ะแม่แป๊ดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่คะเลี้ยงมาโดนหรอบ่คะนี่
มันเลี้ยงแต่วันที่25วันที่เท่าไหร่วันที่25วันมันก็ได้ที่ดิ เมษาก็ได้4 เดือนตี
4 เดือนบ่คะนี่
เบิ่งเด้อ เด้อมันสิมาพุ่นเดี๋ยวจังน้อยมันก็มานั่นนั่น้
โอ
นั่น
อุ้ยตัวใหญ่แห้งค่ะแม่
นั่น
ป๊าด อันนี้คืออายุเพิ่น4เดือนบ่แม่นี่
นั่น จุดการนวันบ่ขึ้นมาหำเนาะ
โอ้อายุ4 เดือนบ่คะแม่นี่
ฮะ
อายุ4 เดือนบ่คะนี่
4 เดือน
โอ้ โอ้แต่อ่อนซ้อนแห้งค่ะพี่น้องของแท้เลย <laughs> ของแท้ค่ะบ่เป็นปลาหมอของปลอม <laughs> ของแท้นะคะ คุณน่ะป๊าด แม่คะบ่อนี่เลิกจักเมตรค่ะแม่
2 เมตร
2 เมตรบ่คะนี่
จ้า ก็ท้ายน้ำ ในครั้งที่3
มันนี่โดนซ้ำใดเขาค่อยทายเทื่อนึงค่ะแม่นี่น้ำ
เปลี่ยน อัน ที่แรกอันบ้านที่แรกอันปล่อยที่แรกมันได้เดือนหนึ่งเพิ่นจังได้ปล่อยน้ำ
โอ
นี่ปล่อยน้ำได้15
้
มื้อปล่อยเท่านึงเพราะว่าอาหารปลามันใหญ่แล้ว
โอ้15 มื้อปล่อยเทื่อนึงเพราะว่าปลาใหญ่แล้ว
บัดนี้ก็เปิดน้ำไปใส่เข่าหุ่น
อุ้ยแม่อยู่นี่นี่ประมาณจักพันตัวแม่นี่
5,000
5,000
จ้า
ป๊าดพี่น้อง
5,000 โตตัวพุ่นกะ
อุ้ย ตัวใหญ่แฮงเนาะค่ะแม่
5,000ตัวพุ่นวันที่9ก็ได้3 เดือน
โอ้เลี้ยงทั้งหมดจักบ่อค่ะแม่นี่
ที่แรกกันสี่ขายเบิดแล้ว มาลงไม้นี่บ่อแรกลงไม้กับบ่อสองลงสองบ่อ
โอ
แต่ว่าทำมาทายแต่บ่อแรกคุณ
้ ค่ะแม่ แม่คะเลี้ยงยากบ่ค่ะเลี้ยงปลาหมอนี่ค่ะ
ขึ้นมา ก็บ่ยากเด้ล่ะ ก็เลี้ยงง่ายอยู่เด้ล่ะ
โอ้
เฮาก็กะว่าคันน้ำมันเหม็นหลายจังซี่เฮาก็ถ่ายน้ำใหม่
โอ้15 มื้อตอนนี้15 มื้อถ่ายเทื่อนึงเนาะค่ะแม่
จ้า
แม่แล้วระบบน้ำเวลาเฮาถ่ายออกเฮาถ่ายออกแนวใดค่ะแม่
นี่ถ่าย เครื่องสูบ
โอ้เอาเครื่องสูบออกเลย
เครื่องสูบเครื่องตั้งหันก็สูบไปใส่ให้หน้าคุณ
โอ้ไฮหน้า
ก็สูบแล้วแล้วก็เอาเครื่องตั้งตัวพุ่นแล้วก็สูบน้ำตัวพุ่นมาใส่ตัวนี้
โอ้ค่ะแม่
สูบน้ำสาตัวพุ่น
โอ้
น้ำสาพุ่น
แม่คะบัดนี้เวลาเฮาเอาน้ำใส่นี่แม่ใส่น้ำหยังนี่ค่ะ
นั่นเดี๋ยวสิสูบว่า
น้ำได้บ่
สูบน้ำลงหันเบิด พอเห็นโตปลาบันก็ติดเครื่องกันสูบน้ำใส่ตัวนี้ให้มันเต็มกระเซ้า
โอ้ สูบน้ำจากสาอื่นมาบ่คะแม่
ปืน สาอื่นบนห่มไม้คุณ
โอ้โอ้โอ้ค่ะค่ะ
ก็สาตัวนั้นมันโซลาร์เซลล์มันก็สูบใส่สานั่นบันเฮาก็เอาเครื่องเฮาสูบใส่สานี่
โอ้ ใส่ ระบบโซลาร์เซลล์เนาะค่ะแม่
จ้าบโซลาร์เซลล์
อู้4 เดือน
อันว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยบ่แม่นแต่ว่าน้ำลงแต่เฮาเอาเครื่องใส่น้ำมันมาสูบใส่
โอ้ค่ะแม่
ตัวนี้ก็ใส่เครื่องสูบน้ำมันไปใส่พุ่น
แม่คะรุ่น4 เดือนนี่จักโตกิโลหนึ่งค่ะแม่
ว่าเดี๋ยวนี้บ้านตักเบิ้ง
ว่าท่านตักมึง
จ้าชุดก่อนว่าหำมาทายนั่นตักเบิ้งมันตัวใหญ่ๆที่ทายไปนั่นื
อ มบ่มีแนวตักบ่แม่
เพิ่นทายไปชุดแรกนั่น
มีแนวตักบ่ค่ะแม่ตักมึงสินะ
แนวตักผู้พูน
โอ้พี่น้อง
ตักเบิ้งบ่
จ้าค่ะแม่
เดี๋ยวไปเอาเบิ้งกันเนาะ
จ้าจ้าโอ้พี่น้องเดี๋ยวคุณแม่เพิ่นไปเอาแนวตักเด้อค่ะสิตักโชว์เด้อค่ะบัดนี้เด้อ
นั่น วันที่นั่นได้อยู่ดอก นี่มานี่
โอ้ อันนี้4 เดือนค่ะพี่น้อง5,000 โตค่ะในนี้นะคะสระลึก2 เมตรค่ะ ความกว้างนี่ประมาณเดี๋ยวนะคะ1 2 3 4 5 6ประมาณ10 เมตรค่ะพี่น้องนะคะ ยาวนี่น่าจะประมาณ18 ถึง 20ค่ะพี่น้อง อุ้ยขุนพี่น้องแตกซัวเซียซัวเซียเลยบานนี่ โอ้เอาค่ะพี่น้อง คุณแม่จะตักโชว์ <laughs> โอ้โอ้ โอ้ตักขายก็ง่ายๆเนาะค่ะแม่
จ้า
โอ้ยามคนมาซื้อก็ตักจังซี่เลย
บ่ นี่ตักมาเบิ้งให้หนูเบิ้งซื่อๆ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ตัวมันใหญ่เหลือตัวนี่
พี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะ
ใหญ่แล้วนี่
มาทางนี้ก่อน แม่บ่เห็น
ซ้ำนี่นั่น3 ตัวต่อโล
อ๋อ
ตำนี้ก็4 โต5 โตต่อโลน
โอ้ ประมาณ4 โตถึง5 โตเนาะค่ะแม่
นี่ตัวนี้ละตัวนี้
อ๋อ
มัน5 โต ตัวนี้
แม่คะโตเพิ่นก็บ่ค่อยส่ำกันเนาะแต่ว่าเลี้ยงมานี่คือรวมกันนี่คือ4
จ้า
เดือนแม่นบ่คะแม่
มาร่วมกันที่เดือนเพราะมันเป็นบ่อเดียวกัน ก็ทำมาทายมันมีตัวนี้นะทำเนาะ
อืม ค่ะ แม่คะเลี้ยงปลานี่เปลืองหัวอาหารบ่คะแม่
เปลือง
เปลือง
ก็ว่ากระสอบละ500 500 500เท่าไห้ร่บุญ
โอ บัดนี้ราคาปลาเราต้องขึ้นนำบ่คะแม่หรือจั่งใด
ราคาปลานี่บ่
ค่ะแม่ขายกิโลจั่งใดคะนี่
กิโลละ100
โอ้ปลาเข็งกิโลละ100
เออ3 4 โตต่อโลนี่4 โตต่อโล 5 โตต่อโลนี่
อ๋อ โอ้ค่ะแม่ <laughs> หมื่น
เอา ถ่ายเอา
โอ้พู้นน่ะเดี๋ยวเด้อค่ะแม่
นี่
จับปลาแหน่เออ
ปลาก่อน
อืม โอเคค่ะแม่ โอ้
ไปลูกไป
แม่คะเลี้ยงมานี่จักปีแล้วค่ะแม่หรือว่า
ไอ้ฮะ
เลี้ยงเฮ็ดเลี้ยงปลาหมอมานี่จักปีแล้วค่ะแม่
บ่มันไม่ได้นับเป็นปีหรอกแต่ว่า ชุดนั้นมัน4 เดือน
โอ้ยังบ่ถึงปีเนาะค่ะแม่ก็เราแต่เลี้ยงนี่แม่นบ่คะแม่
ห่วย มันยายก็จำบ่ได้เด้บ่อแรกนั่นปล่อยได้4 เดือนบ่อแรกปล่อยได้2 เดือนก็บ่อพุ่นก็ได้เดือนหนึ่งก็บ่อพุ่นก็หัวแต่ลงก็
ค่ะ
พักไปเรื่อยนะ
อืม
พักไปเรื่อยๆ
อุ๊ยเห็นแล้วออนซอนแรงค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ
ยามมื้อแลงนี่มันสิกินหลาย
โอ้มื้อหนึ่งเราให้อาหารเพิ่นจักเทื่อค่ะแม่นี่
เกลือที่น้ำมื้อเช้ากับยามมื้อแลง
โอ้ยามมื้อเช้าแต่ยามกับยามมื้อแลงเนาะค่ะ
เออยามมื้อแลงมันเทื่อละ2 คุนี่
โอ้
เทื่อละ2 คุ
ป่ะคุณแม่เดี๋ยวพาย่างเบิ่งแหน่เนาะค่ะเนาะ
พารถ
ไปเมืองบ่อข้างบนเนาะค่ะ
ไปย่างเบิ่งรถ
ป่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเมืองบ่อข้างบนเด้อค่ะ พู้นน่ะมีหมานำค่ะอยู่ทางพู้น <laughs> บ่อเพิ่นก็สะอาดอยู่นะคะพี่น้อง บ่มีกลิ่นมีหยังนะคะ
ไปทางพูน
อืม โอ้อันนี้ก็คือบ่อที่สองเนาะค่ะแม่
นะ ตัวนี้ก็5,000ตัวนั้นก็5,000
บ่อละ5,000โต
จ้ะ
แม่คะตอนที่เอามาลงนี่โตส่ำใดคะแม่
ห้วย มันซ้ำนี่บ่นี่ ซ้ำนี่แล้วเอามาปล่อย
ส่ำนิ้วนี่บ่นิ้วก้อยโอ้นี่ส่ำนี่พี่น้องคุณแม่เพิ่นว่าส่ำนี่
นี่ จ้ะ
<laughs> ตอนเอาอันแม่คะมันโตละจักบาทค่ะตอนเราเอามาตัวนี้น้อยนะคะ
เขาเอามาส่ง เขามาส่งคือจะว่าตัวละบาท80
โอ้ตัวละบาท80
แต่ว่าผู้อื่นบ่สั่ง
พี่น้องนี่บ่อที่สองอุ้ยเต้นเต้นยั่วเยียเลยค่ะพี่น้อง โอ้แม่คะเจอเปิดขายหรอบ่คะนี่
บ้านนี่ตัก
สิตักขายมือใดคะแม่
ไผมาซื้อมื้อใดก็ขายมื้อนั้น
มาซื้อมือใดก็ขายมือนั่นโอ้มาหอดปุ๊บตักขายให้เลยเนาะค่ะแม่
จ้า แต่ว่า อันแต่เพิ่นบอกไว้แล้วว่า ขายเลยเพิ่นว่าไผมาซื้อก็ขายเลยเพิ่นว่า
โอ้ขายเลย กิโลละ 100
โลละ 100ครับโลละ100คือเก่า
โลละ100คือเก่าหัวอาหารแพงส่ำใดก็กิโลละ100คือเก่า
จ้า คันเขา
โอ้
เอาหลายจังลดให้เขา
โอ
สมมุติว่า 80 โลนี่ก็โลละ80
้
บาท
โอ้80 โลขึ้นไปกิโลละ80 บาทพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อ
บัดนี้ 10 กิโลแล้วก็80 บาทคือกัน
โอ้
แต่ว่า5 กิโลนั่น5 กิโลนั่นก็โลละ100คือ โลละ100อยู่แต่5 กิโลก็คือ500ก็ลดให้เขาแน่อยู่
อื
ก็แถมให้เขานำที่นะ
ม ค่ะแม่เลี้ยงปลาเข็งนี่ เลี้ยงยากบ่เปรียบเทียบกับปลาอันอื่นนะแม่
บ่ยากเด้ล่ะ บ่ยาก
บ่ยากเลย
บ่
โอ้บ่เจอปัญหาหยังเลย
ได้กินหยังยากมีแต่เฮาก็ เกลือแต่อันหัวอาหารยามมื้อเช้า
ค่ะ
ก็ยามมื้อแลงก็คือแล้ว
โอ้
บ่ได้ย่างหยังเด้ล่ะเขามาเอายายก็สูบน้ำไปเบิดเลย
โอ
คนทั้งที่เกตเขามาเอาก็เลยตักขายเบิดเลยบัดนี้ก็ยังอยู่บ่หลายเขาก็มาซื้อเทื่อละ5
้
โลเทื่อละ2 โล3 โล
ค่ะ
บัดนี้ก็ตักให้เขาขายเขาเบิดเลยบัดนี้เลยติดโควิดแล้วบ่ได้ขายอีกเลยบัด
อืม ก็คือติดช่วงโควิดก็เลยบ่ค่อยได้ขาย
บ่
โอ
เรื่องโควิดนี่ปลาหัวดาวลงได้เดือน2
้
เดือนนี่ล่ะนี่ว่าสิเปิดสงกรานต์นี่ล่ะสิเปิดมือไผมาซื้อมื้อนี้ก็ขายมื้อนี้วันซะ
โอ้พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อค่ะแม่คะซื้อฟาร์มนี่ซื้อหยังค่ะแม่
ฮะซื้อบ้านนี่บ่
ซื้อฟาร์มนี่นะคะซื้อหยังค่ะแม่
ซื้อยายก็ซื้อเขาเอิ้นยายแป๊ด
ฟาร์มยายแป๊ดเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้าบ่อปลายายแป๊ด
ค่ะฟาร์มปลา บ่อปลายายแป๊ดค่ะพี่น้องคุณแม่คะฝากเบอร์โทรไว้นะคะเพื่อพี่น้องสนใจค่ะ
เบอร์โทรนี่ก็081แล้วก็07 27 511
ผู้ใดสนใจก็สามารถโทรหาคุณแม่ได้
จ้า
จองไว้ก็ได้เนาะค่ะคุณแม่เนาะ
จ้า
หลายเติบอยู่ค่ะ4บ่อค่ะพี่น้องบ่อละ5,000กว่าตัว
บ้านนี้บ่อนั่นบ้านนี่ปล่อย
อ๋อบ่อนั้นบ่ทันได้ปล่อยเนาะค่ะแม่
แต่ว่าคันสิปล่อยน้ำไปเรื่อยเดี๋ยวนี้โควิด มันหลายก็เลยบ่อยากปล่อยนะก็ปล่อยเอาแค่นี้ก่อนเลี้ยงเอาแค่นี้สักก่อน้
อื ม อุ ยสัวเสียสัวเสียเบิดมือค่ะแม่นี่แนวนี้ค่ะ
ไปอยู่ที่ติ
โอ้
ยามมื้อแลงนี่เดี๋ยว ยามมื้อแลงก็เกลือให้เนาะคุนึงสิเนาะ
อื
คุนึงก็2
ม
รอบก็บ่เบิดก็มาตั้งไว้อีก
โอ
ให้มันเบิดจะจังเกลือให้ม่ มันก็บ่เลี้ยงบ่ยากเด้นะเปลืองหาอาหารแน่หั่นล่ะ
ค่ะแม่
อาหารก็แพงนำ
โอ้แม่ตอนมาเลี้ยงแรกๆนี่แม่หาตลาดจั่งใดคะแม่หรือว่าเขาแล่นเข้ามาหาเองสินะคะแม่
อั นปลาที่เอามาปล่อยเรือไปเขาไปซื้อ มาซื้อ
ขายออกนี่นะค่ะแม่
ขายออกบ่
แม่หาตลาดจั่งใดเอาไปขายไสจั่งซี้นะค่ะ
อัน บ่ได้บางทีก็ยายก็บ่ที่แรกนะไปขายอัน เอาใส่รถทุกพ่วงไปขายนำบ้านนำเมืองเขา
เอาใส่รถพ่วง
ใช้รถทุกเอากระบะปูน
โอ้เอาใส่รถซุก
เอากระบะปูนใส่รถทุกแล้วก็อีนางผู้นั้นก็เป็นคนพายายไป
โอ้ค่ะค่ะยาย
ยายไปก็ไปขายนำบ้านก็โยละร้อยละร้อยละร้อย
โอ
บัดนี้ติดโควิดมาปลาบ่นี่บ่หลายบัดก็เลย
้ อืม
คนทางศรีสะเกษมาเอาใบเบิดเลยก็เหลืออยู่น้อยก็
โอ้ค่ะแม่
ผู้มาถือก็โลนึง2 โลก็ขายเขาก็เลยเบิดเลยบัด
โอ้
ก็เอามาลงใหม่ไปเก็บปลาขายปลาได้เงินได้ทองมากก็ซื้อกินซื้อยากจอกๆแก๊กๆกับหมู่เขามาเล่นนำก็ซื้อกินซื้อยาก
อ่ะ
เขาก็มาอุดหนุนมาเล่นนำก็ทั้งที่ละคือหนูเห็นนี่ละ
ค่ะแม่ มีความสุขเนาะทุกมื้อนี้เนาะ
มีความสุขก็นี่โตเจ้าของนำมันนี่ละอ้อมๆแอมๆในสวนนี่ละ
ค่ะค่ะผู้ใดสนใจสามารถเข้ามาอุดหนุนคุณยายได้เด้อค่ะเด้อค่ะพิกัดมื้อนี้ค่ะพี่น้องอยู่ที่หมู่29ค่ะ บ้านโนนสุขสันต์ค่ะตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง
จ้าจ้า
ผู้ใดสนใจสามารถมาอุดหนุนปลาคุณแม่เพิ่นได้เด้อค่ะเด้อมีแต่โตงามๆค่ะพี่น้อง ค่ะจังใดกับมื้อนี้ผู้จัดการขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณที่ติดตามรายการสวัสดีค่ะ